จะเป็นการดูไพ่นะครับเลขพยากรณ์โดยผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ประจำเดือนกันยายน 2566 นี่คือการดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับประจำเดือนกันยายน 2566 จะดวงจะเป็นอย่างไรเราจะใช้ไพ่เลขพยากรณ์หรือไพ่พลังตัวเลขนี้โดยผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์นะครับโดยส่วนแรกเราจะดูเรื่องของการงานหรือธุรกิจส่วนที่2จะเป็นความรักหรือความสัมพันธ์ส่วนที่3จะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าโชคลาภถ้ามีปรากฏขึ้นผมขอเป็นตัวแทนนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ขอครูบาอาจารย์เทพเทวดาเปิดทางสว่างให้เผยคำพยากรณ์คำชี้แนะชี้นำแก่ผู้ที่เกิดวันศุกร์ดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายน 2566 นะครับ เอาละ การงานหรือธุรกิจที่จะปรากฏขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกันยาจะเหนื่อยช่วงแรกแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายในช่วงท้ายๆเดือนนะครับมีเรื่องไม่คาดคิดเรื่องปวดหัวเรื่องคนอาจจะคอมเมนต์ทะเลาะกันอาจจะมีการที่เราต้องเสียตังค์หรือเหนื่อยจากการต้องซ่อมต้องแก้งานจากคนอื่นแต่เนื่องจากมีเลข 99 ซึ่งแทนเทพยดาการที่จะพ้นจากเรื่องร้ายๆหนักเป็นเบามาช่วยฉะนั้นมันก็ไม่ได้แย่ทั้งเดือนนะครับแต่อาจจะเป็นเดือนที่เริ่มต้นมาปุ๊บปวดหัวภาระบางอย่างหนักขึ้นเทมาที่เราก็ให้ทำใจไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานบางคนไม่เก่งไหว้พระสวดมนต์นะผมก็แนะนำเดินไปไหว้เจ้าที่แล้วบอกว่าถ้าเหตุการณ์บางอย่างมันดีขึ้นขอให้ท่านช่วยหนักเป็นเบาหรือให้รู้แก้ไขทันการแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะมีเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยเนาะเอาละถ้าไปดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันศุกร์ จะเป็นยังไงนะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่ปรากฏคือฟึบ ความรักจะมีเรื่องตื่นเต้นครับคือเช่นมีเรื่องให้ทะเลาะกันให้กรี๊ดใส่กันให้รู้สึกว่าต้องมีสีสันนะครับอาจจะมองว่าอย่างนั้นเนาะจริงๆมันเป็นพลังของความเดือดครับเพราะว่า38และ18มันคืออารมณ์ที่พุ่งพล่านยังมีเย็นๆโรแมนติกผสมอยู่หน่อยหนึ่งเป็นเลข22ก็ถือว่าให้ระวังอารมณ์การฟาดอารมณ์หรือการที่อีกคนหนึ่งเข้าใจผิดหรือพูดอะไรไม่เข้าหูแล้วมันเกิดความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดอาจจะไม่ใช่แค่แฟนที่จะมีอารมณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชวนทะเลาะมันปรากฏแล้วพลังงานนี้มันดุทีเดียวนะครับเอาละส่วนสุดท้ายนะครับเราจะดูว่าการเงินหรือโชคจะปรากฏอย่างไรคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเดือนกันยาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละ โอเคถ้าเป็นเรื่องเงินมีการอาจจะเป็นความสุขละมั้งของการที่ได้ใช้เงินเนาะมันมีการกล้าซื้อกล้ากินกล้าใช้กับของชิ้นใหญ่หรือเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆนะครับมีโอกาสได้ใช้เงินอย่างนั้นเพราะว่าเลข8ตัวเดียวเนี่ยผมมองว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าเจ้าบุญทุ่มกับอะไรบางอย่างที่ชอบนะครับ26มันก็แทนความสุข58มันก็แทนการหวาดเสียวแก้ปัญหาแต่มองโดยรวมแล้วน่าจะต้องได้ใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเองก็อาจจะเป็นทางผ่อนคลายก็ได้ครับแต่ให้คิดให้ดีก่อนว่าอันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นอยากได้จริงๆก็ซื้อถ้ามันยังไม่อยากได้จริงๆอดกลั้นไว้หน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าการเงินจะใจถึงแต่ถ้ามองเป็นเรื่องโชคเนี่ยไม่ชัดเจนเหมือนกับว่าดวงเกือบมีแต่พอจะซื้อแล้วเลขมันเคลื่อนมันจะอารมณ์ฟีลลิ่งนี้ผมก็แนะนำว่าไม่แนะนำเรื่องเสี่ยงโชคแนะนำเรื่องการใช้เงินใช้อย่างรอบคอบระวังแค่นั้นเองอ่ะโดยรวมนะครับโดยสรุปถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ระวังเจอปัญหาแต่เราหนักเป็นเบาได้เหมือนมีอะไรบางอย่างช่วยนะครับที่คลายปลายเดือนถ้าความรักความสัมพันธ์ให้ระวังทะเลาะกันอารมณ์เบี่ยงใส่กันเข้าใจผิดพูดไม่เข้าหูถ้าเรื่องการเงินก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้ในสิ่งที่ชอบแต่ให้พิจารณาก่อนว่าควรใช้ไม่ควรใช้นะครับอันนี้คือทั้งหมดของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนกันยายน2566ครับ อันนี้จะขออธิบายถึงส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพราะมีคนที่สงสัยว่าก้อนหินเล็กๆเนี่ยมายังไงก้อนหินเนี่ยหนึ่งนะครับความสุจริตบริสุทธิ์คือเป็นหินของเราหรือเป็นหินที่เราไปซื้อมาโดยได้การรับอนุญาตถ้าเป็นหินของเราเช่นพื้นที่ในบ้านเรา มีก้อนกรวดก้อนหินเล็กๆอยู่ในตู้ปลาเราก็หยิบเราก็ต้องบอกพ่อบอกแม่นะครับบอกเจ้าของในบ้านบางคนหยิบจากพื้นดินในบริเวณบ้านก็บอกเจ้าที่เจ้าทางว่าลูกนี้จะนำหินไปสร้างพระพุทธรูปขออนุญาตขออนุโมทนาด้วยอันนี้เป็นต้นนะครับอีกแบบหนึ่งก็ไปซื้อก้อนหินมาเป็นถุงหนึ่งใหญ่ๆหรือจริงๆมันใช้แค่เศษนิดเดียวครับซื้อมาแล้วก็แบ่งกันเพื่อจะไปนำอธิษฐานและส่งพัสดุไปรษณีย์ไปหาทางที่เจ้าอาวาสวัดท้องคุ้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับหินก็ขนาดใดก็ได้สีอะไรก็ได้บางคนก็เน้นไปที่หินก่อสร้างก็ไม่เป็นไรเพราะแท้ที่จริงแล้วจะเป็นการเทปูนเข้าไปแล้วก็ผสมมวลสารแล้วก็ประกอบเป็นองค์พระขึ้นมานะครับก็สูงประมาณ 15-20 เมตรประมาณนั้นที่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการที่ทางวัดเนี่ยจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่แล้วผมนิติกฤตเนี่ยเป็นเหมือนลูกศิษย์วัดเข้าไปถามถึงแล้วก็แลกเปลี่ยนนำเสนอท่านว่าอยากให้คนได้ร่วมบุญโดยที่ไม่ใช้เงินเพราะผมเคยนำคนให้ทำบุญแบบนี้ในการสร้างพุทธรูปแบบนี้มาแล้วจึงแนะนำท่านและท่านก็บอกว่างั้นก็ทำเลยนะครับได้มาประกาศบอกทุกท่านบอกคุณทุกท่านบุญใหญ่ที่ไม่ใช้เงินก็จะเป็นประโยชน์มากมายแล้วก็ทำให้เกิดการปฏิบัติบูชาด้วยมากกว่าจากการเพียงแค่โอนเงินนะครับอันนี้คือบุญใหญ่ที่ไม่ใช้เงินที่แนะนำ